ค่ะ เดี๋ยวรีวิวเครื่องให้ดูนะคะ Honda Type Z นะคะ เครื่องแห้งดีมาก เดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อนนะ เครื่องแห้งดี แบตดีนะคะ ตอนเช้าสตาร์ททีเดียวติดนะ อ่า สตาร์ทเครื่อง ทีเดียวนะคะ อันสีแดงๆเป็นหล่อเย็นนะคะ ไม่ใช่สนิมเด้อ น้ำ น้ำวนดี น้ำไม่ดันนะคะ เครื่องนิ่งดีไม่มีสวิงนะคะ ไม่มีเสียงดังวาล์วเช็คใดๆทั้งสิ้นนะคะ เครื่องดีแน่นอนค่ะ สตาร์ทเครื่องแล้วนะ อ่ะ ไม่ไอไม่ควันอยู่แล้วนะคะ น้ำวนดีนะคะ น้ำไม่มีดันอยู่แล้วนะคะ เน้นการันตีเครื่องอยู่แล้วค่ะ รถเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะ ไม่ควันนะคะ ตอนนี้สตาร์ทอยู่นะ เครื่องนิ่งดีค่ะ ใครเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ ตอนนี้นะ โอเคค่ะ